สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นนมเปรี้ยวปีโป้กันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดใช้นมเปรี้ยวนะคะ เป็นของ Dutch Mill หรือว่าจะยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ตามชอบ แล้วก็ปีโป้ค่ะ หลากสีเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใช้ทั้งหมด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำนมเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไปที่หม้อเราเลยนะคะ เราจะใช้นมเปรี้ยวทั้งหมด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะพักวุ้นไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำวุ้นนมเปรี้ยวของเราค่ะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการต้มค่ะ แล้วก็หมั่นคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คนจนกว่าผงวุ้นละลายได้ดีค่ะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อยู่ที่ สี่ ช้อนโต๊ะ หรือว่า ห้า ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ความหวานเราก็สามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ ค่ะ เราก็นำปีโป้นะคะ วางในถาดแบบนี้ค่ะ ปริมาณก็ตามชอบนะคะ จะวางลักษณะแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย แล้วเราก็จะเทวุ้นนมเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไปก่อนเล็กน้อยนะคะ พอให้ตัวปีโป้ของเราไม่ขยับค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวประมาณสักห้านาทีก่อนค่ะ แล้วก็รอเทส่วนที่เหลืออีกต่างหากค่ะ อันนี้ก็พักให้วุ้นนมเปรี้ยวของเราค่ะ เซ็ตตัวเล็กน้อยนะคะ เราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวเล็กน้อยค่ะ เวลาเราเทวุ้นที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปปีโป้ของเราก็จะไม่ลอยขึ้นมาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทวุ้นนมเปรี้ยวที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะเทให้ท่วมตัววุ้นปีโป้ของเราเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ตักฟองออกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากถาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตัดแล้วก็นำไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วก็กรีดรอบถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเขียงวางแบบนี้นะคะ คว่ำลงมาแบบนี้ค่ะ เคาะเล็กน้อย ถ้าไม่ออกแล้วก็ใช้มีดหรือว่าใช้ภาชนะของเราค่ะ อันนี้นะคะเราก็ตัดให้ดูเนื้อวุ้นของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้ รสชาติวุ้นนมเปรี้ยวปีโป้ของเรานะคะ ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ ส่วนตัววุ้นของเรานะคะ จะไม่คายน้ำ แล้วก็วุ้นของเราจะไม่แข็งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆชื่นใจกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ